สวัสดีเพื่อนสาวกคลาโนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยนะจะเป็นคลิปที่ผมจะเล่นยอนเป็นตัวแบกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราตั้งใจจะทำ combo นี้แหละแต่ว่าสถานการณ์มันทำให้เล่นไม่ได้แต่วันนี้เนี่ยสำเร็จแล้วนะครับ combo ที่ผมตั้งใจไว้สำเร็จแล้วจะเป็นยังไงโหดขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาสานต่อ combo เดิมนะที่เราได้ค้างเอาไว้นะจากรอบที่แล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะว่ารอบที่แล้วเนี่ยหลายคนบอกมันมาว่าพี่ยอนแม่งก็อยู่ตรงหน้าพี่มองไม่เห็นได้ยังไงวะก็ผมไม่เห็นนะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเผ่าบิทใช่ไหมล่ะผมก็เลยไม่ได้โฟกัสยอนสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอาจจะมองข้ามไปนะต้องขออภัยด้วยไม่เป็นไร ก็ถือว่าคลิปนั้นก็เป็นอีกหนึ่ง combo นะส่วนคลิปนี้เราจะกลับมาเล่นยอนแล้วนะครับขอให้มันขึ้นมาเร็วๆด้วยเถอะพี่ยอน อย่าให้ผมต้องขายหน้าเลย แล้วเมื่อวานนั้นน่ะผมอัดคลิปตอนตี 3ด้วยมันก็เลยเบลอๆนิดนึง <laughs> หาไม่เจอยอน โอเค แต่รอบนี้ผมก็ได้อยู่
The thrill of battle.
ไป
ได้เวลาของฟาวไฮแล้ว
เวลาของเราไปแล้ว
Here comes the Axeman.
ไบโอ2ดาว วอลไฮผมตีฟรีอยู่ มันแรงมากนะวอลไฮเนี่ยเวลามันแบบ ติด stack ดาวกระจายอ่ะ โอ้ยโหไบโอยิงแรงจัด stack ดาวกระจายกูวะ แอก ชมไม่ทันจะหายเลย ตายซะแล้ว อันดูอิน โอเค ข้อมูลของเราจะมี3เดมอนฮัน ยอน ฉี สี่ฟอร์เรนแล้วก็เทน1นะครับ หรือลิเลียก็ได้นะ รอบนี้ดันชนะซะด้วยรอบแรกเราแพ้มามันไม่ต่อเนื่องอะเจ๊ แต่ไม่เป็นไรนะผมไม่อยากเสียเลือดเยอะจนเกินไปนะต้นเกมเสียเลือดเยอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่
I am the Ghost Walker,
ว่าน่าจะไหวอยู่
as swift as the wind,
น่าจะชนะได้นะ 2ดาวทั้ง3 ตัว
as gentle as the forest.
อันนี้ให้ฮายาเดียวฮายา2ดาวแล้ว น่าจะชนะเงินขึ้น30ได้แล้วก็รอบต่อไปเงิน10ก็กลายเป็น40พอดีเป๊ะ ไป let's go แล้วฟลอเรนติโน่คุณอยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอเลย ฮายาเตะ ฮายาเตะ โอเคสวย ไว้โอตัวเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก โหตัดได้เยอะอยู่เนี่ยทำมันเล่นไป อ่ะซื้อมา ก่อนเลย
The door to another dimension opens.
ที่เหลือพอนะครับเพราะเราต้องเก็บตังค์ขึ้น40แล้ว โอ้เขาเป็นฟอเรนเอ้ยเอมิลี่ก็จะ3แล้วเหรอ
What is my target?
เร็วไปไหมอ่ะ
The door to another dimension opens.
ผมจะได้เอมิลี่สักตัวจังเลยครับ เอ้ย เอามาทำไมวะพูดผิดผมอยากได้ฟอเรนติโน่สักตัวจังเลยครับ
Opens now.
เอมิลี่เอามาทำไมบ้าบอขอสมุดเขียวได้ไหมอ่ะจะเป็นบุญอย่างใหญ่หลวงเลย ให้สมุดเขียวมาในรอบนี้ มันจะให้ยาเตะรูดฟรี โอ้ของให้ยอนได้อยู่ แล้วไหนอะยอน
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมได้เวลาของเบา
Wanna see my new toy?
The sun shall vanquish darkness. The sun shall vanquish darkness.
As swift as the wind, as gentle as the forest.
ว่าอย่างนี้ดีกว่า โอเค ให้ยาเตะไม่ใช่ละ ผมบอกแล้วรอบนี้ผมจะมายอน หายไป4ตัวแล้วอ่ะโคตรเร็วเลยคนเจอยอนเยอะจัง
ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
ถ้าเป็นไปได้อยากจะยอน 3เลยนะ ก็บอตา โอ้โห เลือด100เต็มเหรอครับ โอ้ยอนแม่งตีไวโอตายเองติดนอร์แมน แต่ผมมีกายอาไงมันเลยค่อนข้างถึกมาก ตัดเลือดมาแล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้นะ เฉิดฉาย เฉิดฉายแล้วครับโอ้ แล้วสามารถเล่นเป็น4ซับ
I feel alive.
ได้ เวลาของฟาวไฮแล้ว
มีใครมีแรงเบรก ปะ
The door to another dimension opens.
ไม่มี
Crazy, like a fox.
บ้านนี้ของดีจังวะ
Feel alive.
มีสมุดเขียวมีตัด เลือดด้วยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
The door to another dimension opens.
ยอมผมมีตัดเลือดครับยิงฟรี ยิงฟรี พี่แก๊ผมก็มีตัดเลือดเหมือนกัน ถ้าได้สมุดเขียวมานะครับตัวท้ายเราจะใช้เป็นม้านะ แต่ถ้าไม่ได้สมุดเขียวเนี่ยเล่นเป็นเทนจะดีกว่าฟอเรนติโน ได้2เดมอนฮันแล้วนะครับ คอมมูนี้เล่นง่ายกว่าไอ้นี่เยอะเลยเนาะ คลิปที่แล้วอ่ะ ผมจะเอาฟอเรนติโนลงดีไหม ไม่ดีอ่ะ ว่าเซตเนี้ยดีกว่า มีตัดเลือดด้วย เราสามารถใช้แก๊กแทนได้นะ ถ้าเราใช้แก๊กใช่ป่ะ เราก็ไปเล่นม้าได้แต่ว่าจะไม่เล่นเทน เพราะว่าถ้าเราเล่นม้า โดยที่เราพ่วงโอเมนเราจะเป็น3 Berserk มันจะไม่ค่อยดี Berserk ควรมีแค่2พอ กิลเดอร์เขาทำไมมันนุ่มนิ่มจังเลยอะแล้วดูกิลเดอร์เราเด ยืนนิ่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแต่ถึกมาก เฮ้ยแย่แล้ว โอเคไหวอยู่ เมื่อกี้ถ้าเคสมันไม่ตายแล้วมันเข้ามาถึงยอนผมมันลำบากเลยนะ จุดยืนผมดีจัดอะ ไม่เพิ่มเลยว่ะยอนคุง แต่ถ้าฟอร์เรน2ดาวก็เอาฟอร์เรนลงนะครับ ยอนคุงไม่เพิ่มเลยเหลือ14เท่าเดิม วันนี้เราจะมาฉายแสงยอนนะ เฮ้ย โหเกือบแล้ว ผมนึกว่าฟอร์เรนตัวนั้นใส่แรงเบเกอร์นั่นน่ะถ้าฟอร์เรนตัวนั้นใส่แรงเบเกอร์ผมเตรียมตัวแพ้ได้เลย แต่พอดีไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ผมก็ขออนุญาตชนะนะครับ ไม่ยอมผมใส่ตัดเลือด แล้ววันนี้ โอเค ไปไหนหมดล่ะ
I feel alive.
The sun shall vanquish darkness.
ผมต้องเสียแรงเบเกอร์จริงๆเลย
The sun shall vanquish
I'm crazy, like a fox.
The door to another dimension opens.
บ้านเนี่ยของดีมาก
I'm crazy.
บ้านนี้ก็ดี บ้านล่างๆของก็ดีกันนี่หว่าทำไม ถึงไปอยู่ข้างล่างกันวะ
The door to another dimension.
The sun shall vanquish
โอ้โห ของเน่ามาแล้ว บูสตี้
Relax. I'm not going to hurt you. Much. I want this to be fun for the both of us.
เรายังไม่ใช้แกงเนาะ คอมโบเชื่อมกันเยอะมากเลยเว้ย2 fighter 2 berserk 2 carry 2 เซน2 ฟอเรน2 Demon Hunt เช็คก่อนมีใครมี rank breaker ยัง ยัง ยัง
I'll let my fist do the talking.
ยัง
Battle is life.
ยัง
Crashing wave.
ยัง ยังไม่ มี
The door to another dimension opens.
ไม่มีใครมี rank breaker เลยเหรอวะ
The sun shall vanquish darkness.
โอเค ถ้าไม่มีใครมี rank breaker ยอมผมยืนได้ตรงนั้นยาวๆเลย เมื่อไหร่จะ2ดาวอะพี่ พี่ย้อนพี่ไม่2ดาวทีอะ บูมติ๊กให้กิลเดอร์ดีกว่า นี่ครับ เคล็ดลับวิชา
Feel alive.
หามาก
Magic pervades everything.
ตัวที่ต้องการ แม่งไม่เจอ เว็บหน้าขึ้นเว็บ8ยอมมันหายากจังวะเหลือ8ตัวเอง เชื่อ2ดาวแล้วเหรอวะ ผมต้องรีบทำยอนขึ้น2ดาวแล้ว
The universe, magic, magic.
เรามีบาอัพดาวอยู่นะครับ ผมจะเก็บไว้ใช้ตอนท้าย ผมน่าจะทำยอน3ดาวนะ เกมเนี้ย เดี๋ยวได้อดูอินไม่ได้สั่ง โอ้โหโคตรแรง เห็นกิลเดอร์ skill ใส่บุมติ๊กปะ ทีเดียวหายหมดทั้งกอง
This world will be purged. This world will be. Look upon my might and despair.
จริงๆเราควรต้องเอากิลเดอร์ออกได้แล้วนะ
Ah. Huh.
ซีเนียล
Shall I compare thee to a summer's day?
ไปฮิวให้หน่อย ชิวๆครับ ไม่มีใครมีตัดเลือด เล่นชิวๆไปเลย ยอน2ดาว เอ้ยไม่ใช่ไม่มีใครมีแรงเบเกอร์พูดผิด
Is everything.
นะขอโดดไม่ถึงยอมผมหรอกครับ ถึงอยู่นี่หว่า เชื่อละ เออ ไอเชื่อนาคอถึงยอนทำไมซีเนียร์ไม่ฮิวเลยอ่ะ โดนตัดเลือดแตกเลยเหรอตองเอ็ก ตองเอ็กเล่นกูซะแล้ว โหเขาหมากดีจังวะมีทั้งเพต้ามีทั้งนาคอส โอ้โหนาคอสของอย่างเวอร์
I will stop at
The sun shall vanquish darkness.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะเจอเนี่ย วาเลนโน่เนี่ยไม่สองดาวพี่
The door to another dimension.
The thrill of battle.
The sun shall vanquish.
Face the
โอ้โอเคฮะเอายอนหลบเพต้าเป่าได้สวย นี่นะฮิว ฮิวไม่ทัน น่าจะไหวอยู่นะ โอ้ไม่น่าไหวละเอื้อ ต้องเร่งขึ้นเวลหา ตัวแบกเพิ่มนะครับ เพต้าคุงอยู่ไหนวะ เราให้นาคอสลำไม่ได้ไม่มีพลังงาน
The sun
เพต้าเหลือกี่ตัวเหลือ 9ของเพต้าแล้วโอมาใจขึ้นหน่อย
shall vanquish. The sun shall vanquish darkness. Shall vanquish darkness.
อะไรเอ่ยกรงเล็บปะ อันนี้ก็ดีสุดละ2ดาวไปเลยนะคอส ไป ปิดยอนหน่อยเดี๋ยวยอนโดน มีแรงเบเกอร์กันอย่างวะ ลืมเช็คเลย โอเคบ้านนี้ไม่มี ก็โดนนาคอสล้วงอีกแล้ว2 ดาวกันหมดเลยเหรอวะนาคอสเนี่ย แหละ เฉย ตำแหน่งยืนแม่งนาคอสล้วงได้ ผมมาใจมาแล้วเพต้าต้องมาแล้วครับตอนนี้ ต้องการเพต้าโดยด่วน เฮ้ยเทนเหรอ
Face the seven Let me do this. You'll just mess it up.
โอเคซีเนียลฮิว สวยครับ ผ่านไปได้ด้วยดี ยอนนี่ตำแหน่งยืนต้องแบบเป๊ะมากๆนะเพื่อไม่ให้โดน skill เนี่ยอย่างน้อยก็หลบเพต้าได้อะคนส่วนใหญ่เอาเพต้าเป่าขวา นะครับผมก็ยกยอนมาซ้าย ฉี่มาแล้ว
Did you know that there are 444 ways to skin a man?
เปลี่ยนแล้วครับเราใช้ฉี่แทนเลย เพราะหมากของเราที่ตั้งใจไว้ก็คือฉี่อยู่แล้วนะครับซีเนียลมันก็เชื่อมเทนได้แหละแต่ว่าฉี่ดีกว่า ฉี่โดยไปป่วนแถวหลังได้ ซ้ายขวาเลยยอนขวา ฉี่ซ้าย โอ้แต่ไม่ได้ skill เลยเว้ย โอเคสวย วู้ รุนแรงทะแยงมุม โอเคเหลือแค่หาเพต้าให้เจอนะครับก็ complete combo แล้ว ส่วนตัวสุดท้ายก็เทน
The sun shall vanquish darkness.
เว็บนี้ผมอัพขึ้นไปเลย เราค่อนข้างรวย
Grow up, grow.
Life.
This world will
This is
Water.
the sun.
Here comes the
I want this to be fun for the both of us.
ลงไปทำไมวะลุกเนี่ย
I rule over all the magic there is.
โอ้ถ้าผมไม่ลงลุกนี่ผมได้เงินเก็บอีก20เลยเนี่ยผมลงไปทำไมวะ ไร้สาระเลยโอ้โหแล้วเจ็บหนักด้วย29เฮียโคตรแรงเลยปาล์มชัยวัฒน์ มึงล่อกูซะแรงเลยนะ ผมขาดเทรน1ตัว ลิกเตอร์ กักแม่งเลย
Don't worry. Go on, amuse me.
เพต้าด้วยขาดเพต้าอีกหนึ่ง ยอนเหลือ3ถ้าเจอยอนอีกตัวหนึ่งขึ้นไอ้นี่ไปเลยดีกว่าไหม บูมติ๊กยัด โอ้ ไม่ได้ใช้นะลิเลียเดี๋ยวเอาออก
Relax. I'm not going to hurt you.
พี่เทนผมมาแล้ว
I want this to be fun.
Justice reigns supreme.
เหลือเพต้าลิกเตอร์มาแล้ว
จะหนี นี่มันอะไรกัน
Knights, to me!
ชี2ดาว
Aim.
อาจจะต้องยัดเทนว่ะ ยอนเดี๋ยวค่อยหาเอาแล้วกัน ไม่น่ายาก แต่เทนเนี่ยสำคัญกว่า เหลือเพต้าหาไม่เจอว่ะ สับไปก่อนเลย1ตับ หรือผมข้ามเพต้าไปวะไม่น่าข้ามนะตัวสำคัญขนาดนั้น แต่ทำไมไม่เจอเลย ตอนแรกกะว่าจะทำยอน3ดาวนะแต่ว่าเทนมันขึ้นมาก่อนอะเราก็ต้องเอาเทนก่อนนะเล่นตามหน้างาน นะครับตอนนี้ combo เราเป็น3 Demon Hunt 2 Assassin 3 Fighter นะครับ2 Berserk 2 Carry 2 Saint 3 Foreign เดี๋ยวผมค่อยเอาไอ้นั่นออก อะไรดีนะเนี่ย หาเพต้าหน่อยดิเจอแล้ว โอเคกูเมตาไซ ครบคอมโบแล้วครับ ครบคอมโบแล้ว
จะหนีไปไหน
4ฟอนเล่น3เดมอนฮัน2แอสซิน2ไวเตอร์2เบอร์เซิร์ก2แครี่แล้วก็2เซนนะครับ อันนี้คือครบคอมโบแล้ว โหดมากอะ โหดแบบค่อนข้างโหดมาก สู้ผมไม่ได้หรอกยอมผมตีติดเซน ถ้ามึงสู้ได้คือมึงโกง <laughs> มึงโกง เธอเป็นสีส้ม อะไรวะยอนกูก็ใส่ตัดเลือด ทำไมฆ่าไม่ตายวะ ม้า ซื้อไว้หน่อยแล้วกัน
Light is fleeting.
ไม่ได้วะเปลืองที่ที่เป่งไง
Battle
โง่ลิกเตอร์
is life.
เอาลิกเตอร์ก่อน ขยับหมากไม่ได้วะ
Speak my true. The door to another dimension opens.
ไม่มีใครมีแรงเบรกอุ๊ย
Now!
อุ๊ยชิบหายแล้ว อุ๊ยแล้วโดนดึงด้วย
Name. I dare you.
โอ้โหเต็มหน้าเลย อุ๊ยแต่มีเคียวว่ะ ฉี่โดด เทนสับให้หน่อยดิ เทนมีเคียวอยู่สับ เทนแพ้เลน นิดเดียวนิดเดียว ผมโดนสับอ่ะผมขยับหมากไม่ได้หมากมันขาดหนึ่งสล็อต
Or get eaten.
ลิเดียแล้วกัน
Don't worry,
ถ้าสมมติว่าเจอแหวนเราก็ลงลิเดียนะครับตอนนี้ติด
I won't bite. The universe, don't worry.
1 ใน 4แล้วเมื่อกี้เราเจอบ้านไหนนะแรงเบรกเกอร์บ้านนี้ใช่ไหม
Life
เราจะไม่เจอแล้ว
is all just a mirage.
บ้านนี้หมาอยู่ขวา
The universe unfolds around me. Don't worry, I won't bite.
บ้านนี้ดึง ขวา
Don't worry, I won't bite.
โหจริงๆน่าเอาเทนมาอยู่ฝั่งนี้นะถึงจะคุ้ม ย้อนผมไม่ได้ยิงม้า เสียเวลาเลยแต่ก็น่าจะไหวอยู่ ติดเซนติดตัดเลือดอะมึงต้องตายนะ ต้องตายนะ ต้องตายตามหลักแล้วอ่ะ ย้อนผมจะสามไหมให้ทาย มีโอกาสนะทำไปเล่นไป มีโอกาสอยู่ย้อนอ่ะ เหลืออีก12ตัว ปึ๊บโอ้ my god
The sun
ขอตัวเดียว
shall vanquish the sun
ให้มันเสียวถึงข้างใน
shall vanquish darkness.
เพต้ากับนาคอนนี่จะไม่สองแล้วใช่ไหม นี่เรียกเก็บไว้ก่อนนะเผื่อได้แหวน คอมโบนี้เฟี้ยวนุ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ แต่เราต้อง เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีแรงเบรกอ๋อไม่ใช่ในบ้านกู อ๋อเราต้องระวังแรงเบรกเกอร์บ้านนี้แค่นั้นเลย หรือให้เรามีแรงเบรกเกอร์สักชิ้นหนึ่งก็ได้อะ ขอแรงเบรกเกอร์สักชิ้นหนึ่งได้ไหมให้เทน เดี๋ยวผมต้องรีบทำยอน3ดาวแล้ว บ้านนี้ไม่ได้เก็บยอนไว้
Shall vanquish darkness.
ขาดตัวเดียว มาขึ้นมาเลยยอนขอร้องล่ะ อย่าเล่นตัวเยอะ มีแหวนด้วย
What is my target?
แหวนก็ขายทิ้งให้หมด อยู่ไหนวะ
I feel alive.
พี่ยอนพี่
Aim. Fire.
ผมขอพี่สักตัวหนึ่งไม่ได้เหรอพี่ยอน
Relax. I'm not going to hurt you. Much. Relax. I'm not going to hurt you.
เขาจะแรงสลับอันนี้นะครับเราย้ายวิสุดท้ายเอา ต้องชนะแล้วอย่างเงี้ยต้องชนะแล้ว พี่เฮียถึกจังวะ อุ้ยโคตรถึกเลย กูไม่ไหวว่ะ โอ้ยอนไม่3ด้วยอ่ะโหนี่ผมอุตส่าห์เอายอนหลบแล้วนะ แรงจังวะคอมโบบีท ไม่เป็นไรเราถึงเราจะแพ้แต่เราก็แพ้แค่บีทหรอวะ เฮ้ยตัดเลือดอีกอันอ๋อ เราตัดเลือดอีกอันก็ได้นะ ผมต้องการให้ เฮต้าเป่าบูมซิกแล้วตัดเลือดก็อยู่ที่ ริกเตอร์ ขอย้อนหน่อยดิ โอเมน เชี่ยสวยแล้วขยับหมากไม่ได้นะอย่างเงี้ย โอ้ผมขยับหมากไม่ได้ ขยับไม่ได้กูก็สู้ด้วยย้อน3เลยละกัน ไป ไม่ขยงไม่ขยับแล้ว มา ถ้าแพ้ก็ได้สู้เต็มที่แล้วโดนแรงเบเกอร์ด้วยยอนกู มันขยับไม่ได้อ่ะโอ้ยยอนกูล่วงแล้วเหี้ย3ดาวกูไปยังไว ยังไงตำแหน่งก็สำคัญกว่า3ดาวนะครับ ผมทำเต็มที่แล้ว ผม อยากได้โยน3ดาวมากกว่าการสลับตำแหน่งแต่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาต้องเอาแรงเบเกอร์มาสลับยอนวิสุดท้ายอ่ะ แต่เรามันสลับหมากไม่ได้แล้วอ่ะแผงหลังเราโบอ่ะ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันผมว่า ถ้ายอนผมอ่ะไม่โดนสลับตำแหน่งอ่ะอาจจะได้ลุ้นนะเพราะยอนผม3ดาวแล้วของฟูเลยอ่ะ ก็ต้องให้เขาไปนะครับเราขยับหมากไม่ได้จริงๆผมยอมขยับหมากไม่ได้แต่ต้องทำยอน3ดาวไม่งั้นเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่เฟี้ยวถ้ามันไม่3ดาว เพราะเราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะ3ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่ามันเป็นคอมโบที่เท่อยู่นะ ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับอาจจะไม่ใช้เทนก็ได้นะใช้เป็น ลิเลียนาก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้ damage เวทแต่ลิเลียนาก็ต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะใช้เทนดีกว่าตอนนี้เราไม่มี Rank Breaker ด้วยนะครับถ้าเรามี Rank Breaker เราน่าจะพองัดกับเขาได้ด้วยจริงๆหมากเราโหดกว่าเขาอีกนะเนี่ย เนี่ยดูแต่ของเขา1ดาวบานเลย ของเรานี่แบบมี3ดาวแล้วมี2ดาวตัว5บาทเต็มไปหมดเลย เสียดายเพต้าไม่2ดาวนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูคอมโบนี้เฟี้ยวนะครับหล่อเท่ หล่อเท่แน่นอนแค่มียอนนี่ก็หล่อเท่แล้วถึงแม้จะไม่ชนะแต่ก็ชนะใจคนดูครับ เท่จริง